ตามมาเลยไม่ต้องตามเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
ปีปีฮูก ลันเตเตจ้า แปลว่าอะไรคะ แปลว่าฮุกอร่อยมาก ฮุกอร่อยแน่นอนเราชิมละยังยังอยากก็เจ้า ชัดเจนเกิน
One for the money, two for the show.
One for the money, two for the show. One for the money, two for the show.
One for the money, two for the hoes.
คนซอยดูไอแรงไปไอแรง ปะ ตุ๊กตานั้นนี่ ตุ๊กตานั้นนี่
พี่ปามซื้อเป็ดมานานยัง
นานแล้ว ซื้อที่ป่วย ชื่อน้องป่วย ไม่เอา
ปาม
ทำไมอ่ะ เอมมี่
หนูขอโทษนะพี่ปามหนูจะไปเอากาวมาติด
ทุกคนเป็ดพี่ก็ เยี่ยม ทุกคน อาร์ ไอ พี ให้น้องหน่อย
พี่ปามหนูขอโทษ
ไม่เป็นไร
พี่ปามทุกคน
ไม่เป็นไร
เออว่าหนูอ่ะหนูชอบทำของพังอ่ะก็ทำของพี่ปามพัง
ไม่เป็นไร มันจะได้ไม่เหมือนใครไง
อืม
แล้วก็ในฐานะที่เป็นรุ่นสองคนเดียวนะคะ ก็ พี่ก็รุ่นสองเหมือนกัน อายุแค่สิบห้าปี ตอนแรกทุกคนที่เห็นว่าหนูมาเราโชว์กับทุกคนแล้วก็บอกว่าเออเป็นรุ่นสองคนเดียวจะไหวไหมอะไรเงี้ยแล้วพี่พิงพูดว่าถ้าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมเลย
ไม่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 ฟรีนะจ๊ะปริมาใบนี้นะคะ ถ้าซื้อหลังจากนี้อาจจะแพงขึ้นเท่าก็เป็นได้ ถ้าซื้อในตอนนี้จะขายแค่ แปดพัน เท่าเดิม แต่ว่าถ้าปริมาจุ๊บลงไปปุ๊บสิตาจะขายหมื่นหนึ่งทันที ให้ปริมาจุ๊บจะขายหมื่นหนึ่งแต่ตอนนี้ แปดพัน รีบวิ่งเข้ามา
Nope.
ブルーロック。僕の名前はイサギヨイチ。เอาอีกเอาอีก เป็นตัวอะไรอีกดีวะอิโตชิเล่น僕の名前はอิโตชิซาเอะ โอเค ฉันจะเป็นสเตเกอร์เบอร์หนึ่งหนึ่งสอง ใช่ค่ะ พี่บินอยู่ข้างล่างอะ
สวยแสงเรืองรองจากท้องนภาเมื่อมองฟ้ายามอรุณที่ดูว่างเปล่า
ความสามารถพิเศษโดยการเห่าค่ะ
ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะเป็นมองมาทางนี้ที่